กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนเรนคนเดิมกับเกม Kingdom Hero Mobile นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่ๆน้องๆกับ Independent นะครับทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ไง มีคนเดียวเหรอ
สวัสดีครับ
<laughs> โอเค วันนี้ผมจะพามาลง dungeon 70 นะครับ เป็นดันระดับกลางนะฮะ ก็เป็นดันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาใน patch นี้เลย 2 มารล้มเหี้ยนเต้ระดับกลางนะครับ ก็เมื่อกี้ลงไปประมาณสัก 5-6 รอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ บอกได้คำเดียวว่าดันถือว่าก็อยู่ในระดับกลางถึงยากนะครับ ถ้าตี้ไม่ดีเนี่ยอาจจะโดนบอมแป๊บเดียวตายได้นะฮะ ก็พยายามหาตี้ที่มี heal กันสัก 2 คนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวลงไม่ไหว โอเค เรามาเริ่มมาเลยนะครับรีเจียนะครับก็จะมีง้าวใหม่ Giant Dragon Blade ถือว่าแรงใช้ได้ strength เยอะเลือดเยอะนะฮะ drop ม้า Sand Surfer ด้วย Sand Surfer เนาะแล้วก็มีพวกอาวุธ ดีๆอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าดีสุดก็น่าจะเป็นง้าวใหม่นะครับ Giant Dragon แล้วก็ตำรา มี Attack Speed มี Rate Boost ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับ มี Crescent Slash มีลาดโอเค ตัวต่อมานะครับจะเป็นกัวซือนะครับกัวซือจะโหมีเกราะใหม่ด้วยครับ Battle Lion Armor นะครับ ใช้ได้เฉพาะขุนพลกับจอมยุทธ strength con หนักไปทาง con นะ เป็นเกราะที่ดูกลางๆ แต่ว่า defense สูงมากนะครับ เป็นเกราะใหม่เลเวล80 แล้วก็มีทวนใหม่นะครับ Horsebane Clatop ก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็มี Rising Dragon นะครับ แล้วก็มีหมวกขุนพลครับ Helmet of Domination ที่สำคัญเลยคือมีทวนใหม่ด้วย Dragon Lord Halberd นะครับ ใช้ได้เฉพาะจอมยุทธอย่างของขุนพลเขาก็จะมีของเขาใช่ไหมที่เป็น Heavenly ถูกปะที่ drop จากริปโป้เนาะ อันนี้จัดว่าเป็นทวนที่ดีมากและมีค่าวิทย์สูงถึง 45 เยอะมากนะครับ เยอะมากๆเลย แล้วก็มีม้านะครับ เพลินผางทุ่งนะครับ Pin Slash Crescent Slash skill seal และก็เป็น rate boost skill ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ item สวมใส่ถือว่าดี มี Boot of Domination ด้วยนะครับ บูทใหม่ของขุนพล ขุนพลนี่บอกเลยว่า dungeon เนี้ย support ขุนพลค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูอย่างเฟิงกันบ้างนะครับ ก็จะมีธนูใหม่ใครเล่นธนูต้องทำนะครับ มันจะแรงกว่าของเดิมอยู่นิดหน่อยใช่ไหมกาย
ใช่ครับประมาณ 3.5 damage
แต่ว่า skill ยุทธสูงถึง 17 เลยนะครับ ก็เป็น Sunshot ที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็มาหากันได้ แล้วก็มีเสื้อใหม่ครับ Armor of Hero นะครับ เป็นเสื้อ 75 ก็ผสมผสมกันนะ จากที่ดูๆนะครับ กันธาตุก็จะคละกันไปนะครับ skill ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มี Freezing Icicle นะครับ ก็ตำราปกติ มีหมวกใหม่จอมยุทธด้วยนะครับ แต่เหมือนพี่โทนี่บอกก็จะดูกุยๆหน่อย ถูกไหม หมวกนี้
เอ้ยมันก็ดีเป็นสายอยู่
เดี๋ยวดีเป็นสายใช่ อันนี้ก็เหมาะกับสาย strength ถูกป่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ มีหมวก Assassin Bamboo Hat ปกติมันก็อันเดียวกันอยู่แล้วปะ ใช่ไหมอันนี้ แต่มันเป็นหมวก 80 มันไม่เหมือน Bamboo Hat ปกติ Bamboo Hat ปกติไม่มี con ถูกไหม แต่อันนี้มี con หรือมันมีปกติอยู่แล้ววะจำไม่ได้ แต่อันเนี้ยรีเยอะมันเป็นหมวก 80 หมวกใหม่นะครับ หรือหมวกเก่าไม่รู้นะ แล้วก็มีวินเชสเตอร์ โอเค อ่ะต่อมามาดูกาเซียนครับ กาเซียนนี่ตัว top เลย skill แรกเลย Thunder Person Book หรือแหอัศนีนั่นเองนะครับ แล้วก็มีพัด skill 32 นะครับ จัดว่าแจ่ม แล้วก็มี melee rate boost นะฮะ ตำราเนี่ย คือ drop มาก็ลุ้นกัน 1 ใน 3 ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้าใหม่ครับ นี่เป็นยูจิ robe ของจอมเวท แล้วก็มีChancellor robe ของกุนซือนะครับ ก็มีใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นไม้ธรรมดานะครับ พัด drop ดีมากนะครับ บอกเลย โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค สุดท้ายครับ มาดูที่ซีหลง ซีหลงนะครับ จะมีง้าวใหม่ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นง้าวที่แรงที่สุดแล้วนะครับ ก็คือของขุนพล ง้าว 80 138 นะฮะ strength สูง con สูงมากๆนะครับ แล้วก็มีดาบใหม่ ดาบสั้น Dragon คิริน 70 เนาะ แล้วก็มีชุดBattle Lion นะครับ มีชุด Armor of Domination อันนี้ดีมากๆนะครับ strength สูงมาก แล้วก็ skill นี่ครับ Power Hit หรือตัดจิตพิชิตชัยนั่นเอง Freezing Icicle นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว จะเป็นหนักทางชุดเกราะกับอาวุธมากกว่า อ่ะ ประมาณนี้สำหรับของสวมใส่นะครับ Silver Scale ด้วย มีม้าใหม่ โอเค เดี๋ยวเราไปลงกัน ไปเลยพี่ ลุย ชุบ ผมก็จะเปิด 2 จอนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ไปฮะ ลุย เหมือนเดิมครับ ตีกัปตันก่อน พอกัปตันตายก็วิ่งมาตีครับ พยายามเดินนำหน้ารถมานะฮะ โอเค เดินนำหน้ารถมา ไป บอสก็อย่างที่เพื่อนๆทราบครับ ถ้าฮิวน้อยเนี่ย อาจจะลงไปนอนได้นะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่า มันโหดอยู่ใช้ได้เลยนะครับ มันโหดใช้ได้เลยนะ เอานี้ผมก็มากับคนในกิลด์นะครับ พยายามลงกันเป็นตี้นะครับ จะได้เล่นกันง่ายๆ มา3คนก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าฮิวแน่นพอ พยายามเป็นสายคุมอ่ะจะเล่นง่ายนะครับ
สามคน
dungeon เนี้ย อะไรพี่
สามคนไม่น่าไหวนะครับ
คุมไม่น่าไหวใช่ไหม
สามคนไม่ไหวหรอก สามคนไม่ไหวเนี่ยสี่คนน่ะไหว
4คนกำลังดีถูกไหม
คิดว่าถ้าสี่คนฮิวล้วนน่ะไหว
โอเค แล้วก็ dungeon นี้ค่อน
แต่สามคนมันจะไม่ไหวเพราะว่าตรงกาเซียงกับชิหลงอ่ะ ถ้าเข้าไปอ่ะมันวูบเลย
วูบเลยใช่ไหม ถ้าเข้าไม่พร้อมกันด้วยถูกป่ะ
ใช่ ใช่เข้าไม่พร้อมคนเคลียร์ วูบแน่นอน
แต่ dungeon นี้จะใช้เวลาค่อนข้างไวนะครับ ใช้คำว่าค่อนข้างไวเลย เพราะว่าเราเดินนำรถอยู่แล้ว ถ้าเราแบบไม่ตายกันหมดยังไงก็ไม่ค่อยพลาดนะครับ มาดูตัวแรกผมได้อะไรบ้าง เกลือครับ <laughs> ตอนแรกผมก็เกลือเลยนะฮะ แต่ดูตัว กุนซือก็ กุนซือได้รองเท้ามานะครับ โอเค ตีอย่างเดียว พยายามเดินนำรถและตีอย่างเดียวครับมีเพื่อนฮิวเยอะๆ จะได้เล่นง่ายๆ นะครับเลือดลดเร็วอยู่ จะบายบือ ผมก็เอาลง2ตัวเลยมีกุญจือด้วยกดติดตามไว้ครับ ไม่มีมีรีอรอนวอลก็จะลูกก็จะตายบ่อยหน่อย อย่าลืมกดคูณ drop นะครับถ้ากลัวตายก็กดการตายเป็นนาทีไปเลยฮะช่วยได้เยอะเพราะเมื่อกี้ผมก็ลงไปเค้งอยู่ กาเซียงครับ ถามว่ากาเซียงโหดไหมเดี๋ยวลองดูเลยฮะ ดูเลื่อนรถแต่ฮิวกันหลายคนก็ไม่น่าเท่าไหร่นะฮะ ฮิวกันหลายคนอยู่แล้วครับ สบายเดี๋ยวผมเปิด damage ให้ดูแล้วกันนะครับ ชึบ พยายามมีกุนซือลงนะครับคือถ้าเราเพื่อนๆเล่นกับตี้คนอื่นน่ะกดดูปาร์ตี้ก่อนเลยนะครับว่ามีกุนซือฮิวไหม มีกุนซือกี่คนนะครับคือถ้าลงแล้วมีแบบจอมเวท4คนกุนซือคนเดียวเงี้ยผมพูดเลยนะเละ เละแน่ๆนะครับใช้คำว่าเละแน่ๆเพราะนี่ในทีมเนี่ยมีกุนซือ2คน จอมยุทธ2คนแล้วก็จอมเวท1คนนะครับ มีฮิว3คนน่ะ มีฮิว3คน ก็เลยแบบลงได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ฆ่าไวด้วย จะมาเจ็บตรงกาเซียงกับซีหลงหนักหน่อยนะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บ โอเคพอใกล้ตายเดี๋ยวผมจะกดติดตามครับเป็นทริคเล่น ฮึบทุพัดใหม่ มีพัดใหม่จริงด้วยพูดพัดใหม่พัดใหม่ก็มา เดี๋ยวไปถึงซีหลงก่อนเดี๋ยวเปิดให้ดู
ทำไมเราไม่ได้เลย
มีพัดใหม่ด้วย
จะทำคอกมาแล้วไว้วอสามตัวแล้ว
ได้พัดสีฟ้ามาครับ
เอ๊ะ ทำไมมันได้ตีจังวะ ไว้วอล
32
ไว้วอลจริงๆมันก็ขายได้ตัวละร้อยทองร้อยทองขั้นต่
ไว้วอ โอ้โหแบทเทิลไลออนครับหลอม1พัดใหม่31อันนี้31เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับแต่31นะครับเพราะว่าผมสลับจออยู่ แล้วก็ทวนใหม่อู้แต่เป็นทวน104จุกกุยว่ะ
ำได้ 31ตอนนี้อาจจะขายได้
ขายได้อยู่แล้วเพราะไงก็เป็น
ถึง 200 300ทองอ่ะ มี200 300ทองแน่
เป็นของท็อปนะครับ
ๆไม่งั้นเราจะชวนลงทำไมไวๆ
<laughs>
อยากได้พัดใหม่เนี่ยแหละพัด32แม่งการันตี500อ่ะ
พัดใหม่นี่บอกเลยว่า การันตีแน่นอนนะครับความแรง เนี่ยถ้าไม่ดีก็เพื่อนอาจจะลงไปเคลงได้นะครับเพราะฉะนั้นก็รีบมา ไม่ลืมชุบเพื่อนด้วยนะครับ ก็ตัวหลักนี่รู้สึกจะจุกกุยนะครับ รู้สึกจะเกลือพอสมควรแต่ก็ไม่เกลือหรอกครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนี่ ธนูใหม่ครับซันช็อต นะครับมีเสื้อใหม่ เดี๋ยวเอาไปขาย มาดูตัว คุณซื้อหน่อย คุณซื้อก็มีเมื่อกี้นะครับที่ดีนะฮะ จึ๊บจึ๊บ โอเค ซีหลงก็จะค่อนข้างโหดนะครับดูครับอย่างมีคนตายกันหลายคนเลยแล้วก็ลูกน้องด้วยนะครับเนี่ย skill ทีครึ่งหลอดครับแล้วก็ลูกน้องด้วยลูกน้องค่อนข้างเถื่อน ถ้าไม่มีนักเวทเคลียร์ลูกเนี่ยจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ อันนี้บอกเบย สำคัญนะฮะสำคัญมากๆ ของใหม่นะครับก็รีบลงรีบขายจะได้ราคาเยอะๆนะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยประมูลน่าจะคึกคักเนาะ ประมูลต้องคึกคักแน่ๆ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้อะไรจากซีหลง skill จะ drop กลางไลฟ์หรือเปล่ากลางไลฟ์ถุยกลางคลิปหรือเปล่า drop power hit มาทำไง ขายสิครับ รออะไร ไอ้โหนั่นมันคือ skill ซีหลงเหรอที่เป็นขวานตกอ่ะ
ไม่รู้ครับปิดเอฟเฟกต์
น่าจะใช่นะ
กลัวหลุด
น่าจะใช่ โอ้ได้เงาใหม่ ตัวคุณซื้อได้เงาใหม่รับรางวัลก่อน กดรับรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะพี่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลประกอบการดีไหมนะครับลงรอบเมื่อกี้ ตัวหลักผมเนี่ย มีดาบ ดาบ65มีหมวกแล้วก็ทูธ นะครับแต่หมวกก็น่าจะเปลี่ยนกันแล้วเนาะคงไปใช้หมวกอื่นกันแล้วก็พัดก็บอกเลยว่าจุกุยครับใช้คำว่าจุกุยได้เลยว่า <laughs> มันไม่ได้อะไรเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวกุนซือแป๊บหนึ่ง โอเคขายไอเทมแป๊บ ปึ๊บ ดูตัวกุนซือกุนซือของดีมากมีง้าวใหม่แต่เขียวอีเลยฮะ ง้าวใหม่เขียวอีเลยแต่คิดว่าน่าจะเก็บเอาไว้ไปแบบว่าหลอมได้นะครับ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการลงดันใหม่เป็นดันกลาง70นะฮะของซีหลงนะครับชันเหมือนอันยีนะฮะก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ก็ถือว่าเล่นได้แต่พยายามหาคนฮิวสัก 2-3 คนนะอย่าไปแบบมีคนฮิวคนเดียวผมบอกเลยไม่น่ารอดนะครับฮิวอย่างน้อย 2-3 คนถึงจะเล่นง่ายนะฮะโอเคฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับวันนี้ผมเรนขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โอเค
จ้าบาย